มันเป็นจิตวิทยาในการทำงานศิลปะนะถ้าเราใส่ภาพที่มันมีลักษณะคล้ายกับตัวอักษรพวกนี้ลงไปใน ในภาพเนี่ยฮะมันจะทำให้คนเราเนี่ยจำภาพเนี่ยได้ง่าย หนังตะลุง Hot News ใครที่ดู Netflix บ่อยๆเนี่ยน่าจะเห็นแล้วมันเป็นซีรีส์ที่ขึ้นอันดับหนึ่งของ Netflix เลยก็ว่าได้นะฮะนั่นก็คือซีรีส์เรื่อง ARCANE League of Legends ครับ ทีนี้ทำไมผมถึงหยิบเรื่องของ ARCANE League of Legends มาพูดล่ะ ทั้งๆที่ซีรีส์มันก็จบไปนานแล้วนะ แล้วผมก็รีวิวไปแล้วนะ จริงๆแล้วนะฮะไอซีรีส์ ARCANE League of Legends เนี่ยมันมีสิ่งที่น่าสนใจอยู่ครับ นั่นก็คือพูดถึงเรื่องเรื่องรวมๆก่อนแล้วกัน ซีรีส์ ARCANE เนี่ยมันจะพูดถึงตัวละครอย่าง Jinx เนี่ยฮะไอผมสีฟ้าตัวนี้นี่แหละ ถ้านึกภาพไม่ออกใครไม่เคยดูนะฮะมันคือ ถ้าเรียกง่ายๆผมว่าน่าจะเรียกว่า Harley Quinn Harley Quinn แห่งวงการแห่งโลกของ LOL เออนะเรียกอย่างนี้น่าจะเข้าใจง่ายดีนะฮะ Harley Quinn แห่งโลก LOL นะฮะอย่างตัวของ Jinx เนี่ยก่อนหน้านี้ครับก่อนที่จะมีการเปิดเผยมีการพูดถึงตัวละครอย่าง Jinx เนี่ยมันเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่โผล่มาในโปสเตอร์ครับนั่นคือตัวละครอย่าง Powder ครับที่กำลังกอดกับพี่สาวของเธอนั่นก็คือตัวของ Violet อยู่นะฮะทีนี้ไอ้ภาพนี้ครับภาพโปสเตอร์ภาพนี้เนี่ยมองดีๆนะฮะมองดีๆว่าทางทีมทีมงานเนี่ยเขามีการใส่ใส่รายละเอียดตัวหนึ่งเข้าไว้นะฮะว่าในตัวละครของ Powder ตัวนี้ผมสีฟ้าตัวนี้โตขึ้นมันจะเป็น Jinx ครับถ้าใครดูโปสเตอร์ตัวนี้ดีๆนะฮะตรงผมของเธอเนี่ยมันจะทำเป็นรูปของตัวอักษร J I N X มองออกไหมมองออกไหมเอออาจจะมองไม่ออกผมหาอีกภาพหนึ่งให้ดูอันนี้น่าจะมองออกเลยนะฮะนี่คือตัวละครที่ที่จะโตขึ้นเป็น Jinx ในอนาคตครับนั่นก็คือเป็นการใส่ภาพรายละเอียดเป็น moment เป็นภาพ moment เล็กๆนะฮะที่ใส่เอาไว้ในภาพนี้แล้วก็มันเป็นจิตวิทยาในการทำงานศิลปะนะถ้าเราใส่ภาพที่มันมีลักษณะคล้ายกับตัวอักษรพวกนี้ลงไปใน ในภาพเนี่ยฮะมันจะทำให้คนเราเนี่ยจำภาพเนี่ยได้ง่ายแล้วก็จะทำให้คนเราเนี่ยเวลาดูปุ๊บเรารู้เลยว่าเอ้ยไอ้ไอ้เนี่ยตอนโตไปเนี่ยมันคือ Jinx แน่นอนนะฮะมันคือทำให้คนที่อาจจะยังไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เล่นเกมมานะฮะแต่อาจจะพอเคยได้ยินแล้วก็พอจะรู้เรื่องราวเล็กๆน้อยๆเนี่ยน่าจะได้เข้าใจในเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะฮะก็เป็นตัวอักษรที่เกิดขึ้นบนผมของเธอนะเป็นลายอาร์ตที่สวยมากเลยนะเออนะถ้าดูดีๆจากภาพปกติเนี่ยเป็น J I N X ที่ทำให้เราได้เห็นเลยนะฮะเป็นหนึ่ง หนึ่งเรื่องหนึ่งเรื่องที่ทางทีมงานที่เป็นผู้ทำอย่างทีม Riot เนี่ยได้มีการใส่รายละเอียดตรงนี้เข้าไปในซีรีส์เรื่อง ARCANE League of Legends ให้เราได้ดูกันครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel